เห็นตรงกันช่อง7เหมาะกับลุคนี้สุด เปิดก้าวพระเอกช่อง3ช่องใหญ่ใส่เครื่องแบบรับบทเป็นทั้งผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ 1. ติ๊ก เจษฎาภรณ์เริ่มกันที่สามีแห่งชาติ สมบัติล้ำค่าของหญิงไทยพี่ติ๊กของเราหล่ออมตะในชุดทหาร เมื่อครั้งเล่นละครเรื่องวนิดา และด้วยบทพ่อแง่แม่งอนกุ๊กกิ๊กชวนฟินทำให้ช่วงนั้นสาวๆต่างเฝ้าหน้าจอรอจิ้นตัวเองเป็นสาวแอฟทักษอรกันเป็นแถว 2. เวียร์ ศุกลวัฒน์พอเครื่องแบบทหารบกมาอยู่บนไม้แขวนเสื้อความสูง 185 เซนติเมตรยิ่งทำให้หนุ่มเวียดูหล่อมาก smart สมชายชาติทหารมาก 3. ป้อง ณวัฒน์เป็นเพราะละครแนวสืบสวนสอบสวนย้อนยุคอย่างกาหนมหรทึกแท้ๆที่ทำให้หนุ่มป้องมีโอกาสได้สวมชุดผู้พิทักษ์สันติราษฎร์สไตล์วินเทจเท่กระชากใจสาวน้อยสาวใหญ่ไปทั่วพระนคร 4. เอส กันตพงศ์อีกหนึ่งพระเอกฝั่งช่องมากสีที่หล่อเข้มเจ้มจนในชุดตำรวจค่าของแผ่นดินผู้ตรงชิ้นยึดมั่นในความยุติธรรม 5. ไม้วริศผ่านบทบาทในละครที่ต้องสวมเครื่องแบบมาอย่างโชกโชนไม่ว่าจะเป็นผู้หมวดผู้กองสารวัตรนายอำเภอร้อยโทสงสัยดวงจะถูกโฉลกกับบทแนวนี้นะคะหนุ่มไม้เอาใจช่วยให้เก็บครบทุกเหล่าทัพค่ะ 6. พอสรานเคยฝันไว้ในวัยเด็กว่าโตขึ้นอยากเป็นตำรวจจนกระทั่งสมใจนึกบางลำพูเมื่อต้องมาสวมบทมือปราบเจ้าหัวใจทำเอาหนุ่มพอสออกอาการปลื้มยิ้มหน้าบานเพราะได้ปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างที่ตำรวจไทยทำ 7. อ๋อมอัครพันธ์ถึงแม้ตัวจริงบุคลิกจะออกเป็นคนขี้อายพูดน้อยห่างไกลจากบทนายทหารเรือรูปหล่อคารมดีช่างจอในละครราชนาวีที่รักแต่ด้วยความตั้งใจทั้งในเรื่อง acting และฟิตหุ่นเพื่อใส่ชุดทหารที่ค่อนข้างเข้ารูปให้พอดีเป๊ะทำให้ภาพรวมลุคผู้พิทักษ์น่านน้ำไทยของหนุ่มอ๋อมนั้นดูสมจริง 8. ณเดชน์ คูกิมิยะต้อง make it happen กับภารกิจอารักขาน้องยาย่าเอ้ยเจ้าหญิงอลิสในละครลิขิตรัก The Crown Princess ที่แบรี่รับบทเป็นนายทหารนาวิกโยธินประจำหน่วยรบพิเศษขอยอมใจให้กับท่าทางตะบงตะเบะทะมัดทะแมงราวกับหนุ่มในเครื่องแบบมาเองอย่างไรอย่างนั้น 9. มิกทองระยะชีวิตจริงหนุ่มมิกเลยตัดสินใจโชว์ความแมนแบบคนจริงขอสมัครเป็นลูกฟ้าโดยปฏิเสธการใช้สิทธิ์จับใบดำใบแดง